สองวิภาวี สีทอง เปิดใจหลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม ตบดีรับเหนียวแน่น คว้า MVP เกมนี้มาครองในเกมที่ดวลกับ IBK อันโทส ทีมของพรพรรณ เกิดปราชญ์ ในศึกโคโววีลีกเกาหลีใต้ ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งฮุนไดฮิลสเตทของสองวิภาวี สีทอง ชนะ IBK อันโทส ทีมของชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ โดยทีมฮุนไดฮิลสเตทเอาชนะไปได้ 3 ต่อ 1 เซตด้วยคะแนน 21 ต่อ 25 25 ต่อ 21 25 ต่อ 18 และเซตสุดท้าย 25 ต่อ 23 ขยับขึ้นไปรั้งจ่าฝูง เกมนี้วิภาวี สีทองได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่น 6 คนแรก ซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ตีฉลาดรับเหนียวแน่นเสิร์ฟดี และมีจังหวะเสิร์ฟเอซสองลูกติด เกมนี้สองวิภาวีทำไปทั้งหมด 21 คะแนน ทำแต้มสูงสุดในทีม และคว้า MVP นัดนี้ไปครองอีกเช่นกัน รู้สึกดีใจที่ชนะ แต่ก็รู้สึกแปลกนิดนึง ที่ตอนนี้อยู่คนละทีมกัน เราต้องการชนะทั้งคู่ก็ต้องต่อสู้กันในเกมให้ดีที่สุด ส่วนเพื่อนๆ ในทีมก็สนิทกันแล้ว ทุกคนให้การต้อนรับดีมาก อบอุ่นสุดๆ ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจและติดตามพวกเราด้วยนะคะ คำให้สัมภาษณ์หลังจบเกมของสองวิภาวี สีทอง ซึ่งวันนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำแต้มสูงสุดในทีมและยังคว้า MVP มาครองได้อีกด้วย